ทีนี้มาดูการหาค่าความหนาแน่น ของวัตถุที่เป็นของแข็งนะครับแล้วรูปร่างต่างๆนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับ การหาความหนาแน่นนะครับอันแรกก็เป็นกระบอกตวงแล้วก็มีตัววัตถุ อันดับแรกเลยก็ต้องนำวัตถุไปวัดมวลด้วยเครื่องชั่งนะครับในที่นี้สมมติว่าได้360กรัม จากนั้น เติมน้ำลงไปในกระบอกตวงนะครับแล้วบันทึกปริมาตรไว้ สมมติว่าตอนนี้ปริมาตรของน้ำที่เราใส่ลงไปนี่คือ50ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ จากนั้นก็หย่อนวัตถุลงไปในน้ำ นะครับปริมาตรมันก็ จะเพิ่มขึ้น นะครับปริมาตรที่เพิ่มขึ้นนี่ก็คือ ลบกับส่วนที่ ปริมาตรน้ำเดิมก็จะเป็นปริมาตรของวัตถุใช่ไหมครับสมมตินะฮะในที่นี้เนี่ยมันเพิ่มไปเป็น80ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นก็แปลว่า มวลโทษ ปริมาตรนะครับปริมาตรของวัตถุก็จะมีค่า30ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ คำนวณ หาความหนาแน่นได้นะครับสมมติเราลองคำนวณดูนะฮะความหนาแน่นของวัตถุในที่นี้ ก็จะมีค่าเท่าไหร่ มวลก็คือ360กรัม ปริมาตรก็คือ30ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ3 1 3 3 2 6ก็ ความหนาแน่นของวัตถุในข้อนี้ก็จะเป็น12กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับเป็นอะไรไม่รู้นะแต่ว่า วัดแล้วได้เท่านี้นะครับ12กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็มีความหนาแน่นสูงกว่าตะกั่วนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดกันในเรื่องของความหนาแน่นก็คือเรื่องความถ่วงจำเพาะ นะครับ ความถ่วงจำเพาะ หรือในตำราใหม่ๆเขาจะเรียกมันว่าความหนาแน่นสัมพัทธ์ แต่ก็นิยม อย่างนิยมใช้ตัวเดิมอยู่นะฮะ บางทีก็จะเรียกว่า S.G. นะฮะ specific gravity ซึ่งหมายถึงความถ่วงจำเพาะนั่นเอง ที่เรากำหนดค่าความถ่วงจำเพาะขึ้นมานี่ก็เนื่องจากต้องการให้สะดวกในการเรียก ความหนาแน่นนะครับ เพราะว่าความถ่วงจำเพาะมันจะเป็นปริมาณเปรียบเทียบ ระหว่างความหนาแน่นของ สารใดๆ เทียบกับความหนาแน่นของน้ำ ซึ่งความหนาแน่นของน้ำเนี่ย ที่ เรานิยมใช้กันเนี่ยนะครับ มันจะมีค่า 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือ 1 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งก็จะทำให้ตัวเลขนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับเป็นตัวเลข ที่ไม่มีหน่วย นะครับ อย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับความหนาแน่นของตะกั่วมีค่าเท่ากับ 11.3 ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 11.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เดี๋ยวนะครับ 11.3 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็ มันหายไปแล้วนะครับก็ดูตรงนี้ เขียนตรงนี้ S เขียนไม่ได้นะครับมันได้แล้ว SG ของตะกั่วก็จะมีค่าเท่ากับ 11.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วย1 1นี่คือความหนาแน่นของน้ำ นะครับ ก็จะเห็นว่า1มันก็จะได้ 11.3 เพราะ1หารอะไรก็ได้ตัวนั้น ก็กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรตัดกันก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่มีหน่วย นะฮะ ก็สำหรับเรื่องแรกก็ ขอจบเพียงเท่านี้